เก้าสิบ
อ่าครับ วันนี้เราอยู่ในรถ นี่คนขับรถของเราแนะนำตัวหน่อยครับ
Yo what's up
อ่า
ขายช่อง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 
จกหลังจกหลัง
อ่าครับสวัสดีครับผมกับเจ๊ก็เพลินนะครับ ผมก็สามารถกดติดตามช่องผมช่องอะไรช่องผมได้ครับผม
เกี่ยวกลาดอ่ะ
นะฮะ
โอเค
นะฮะ
ครับได้ เอ่อ อันนี้ผู้โดยสารอีกหนึ่งคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
เอาหรือยังเฮ้ย
เอา
เขาถ่ายเธอ
ว่าแต่ข้างหลังขอโทษฮะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีฮะทุกคนเติ้ลครับผม
อ๋อ
ลูกจ้างไปกอล์ฟลูกจ้างไปกอล์ฟ
จากช่อง R ดู The Joker นะครับผม
เอ้ยยังไม่ขายใจเย็นดิช่องยังทำไม่เสร็จเลย
เออ
รีบขายไปไหนเรา
โอเคเอบ
กล้องหน้าดิกล้องหน้า
คลิปเหรอ
ห้องน้ำมันกลับไม่ได้อะ <laughs> ครับ อันนี้ผู้โดยสารอีกหนึ่งคน
ขนาดไปแล้ว
ครับ เมื่อเช้าตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับ
เจ็ดโมง
มาแต่งหน้าทำผมเดี๋ยวดูสภาพสิ คุ้มไหมเนี่ย
แต่ยู
เรื่องน่าเศร้าของวันนี้นะครับ ก็คือสองคนนี้เนี่ยยังไม่ได้บัตรนะครับ ก็เมื่อกี้พยายามจะกดบัตรแล้วเกิดอะไรขึ้น
ซื้อ กดไม่ได้ ดำเนินการไม่ได้
ก็ต้องไปจ่ายหน้างานโห
ราคาเต็มนะ
ราคาเต็มราคาเต็ม
ใช่ราคาเต็ม เศร้าเลยนะครับ
ไม่เป็นไรรวย
ใช่แต่ชิวเขารวยอยู่แล้ว
ได้พี่ทำงานได้เงินเดือนนี่
<laughs> อ่ะงั้นถ้าเราไป
เงินเงินเท่านี้ก็ประทังชีวิตได้อย่างเดียวนะ
ฮะ
ก็ดีกว่าทำงานแล้วไม่ได้เงินเดือนปะวะ
โอเค
ไปเจอเขาที่ที่ดรีมเวิลด์ดีกว่า ดูว่าถ่ายตอนเขาซื้อบัตร น่าจะเป็น moment ที่ดีนะครับ
เราไม่ได้มากันแค่นี้
เออใช่แล้วหน่อยแค่นี้ วันนี้เข้าเพจมากันทั้งหมดยี่สิบสองคนนะครับ ในรายชื่อมียี่สิบสองคน
ไอ้นี่มาเสพ
ก็ ฮะ
รับไหมเสพ
ยี่สิบสองจุดห้า
อันนี้ยี่อันนี้ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ถือเป็น
เออเออ
เด็กข้าง
มีปิงปิงอีกใบยี่สิบสี่อ่ะ
ใครนะ
ปิงปิง
อ๋อพี่ปิงเล่นด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าเข้าไหมอ่ะ
ถ้าเล่นก็อ่ะยี่สิบสี่ใช่แต่โอ้โหมา
เออ แต่มาก็น่าจะเล่นนะ
มาเออมาขนาดนี้เล่นเถอะใช่ไหม
เฮ้ยอะไม่แน่อาจจะเป็นเด็กป้องกระเป๋าก็ได้
สารถี
เออ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ทางด่วน มอเตอร์เวย์ ทางด่วนอะไรวะ
โอ้ภาพโคตรชัดอะ
มอเตอร์เวย์ปะ
อ่า
มอเตอร์เวย์อยู่มอเตอร์เวย์
โอ้มอเตอร์เวย์อ่ะเจอกันที่นู่นนะครับทุกคน บ๊ายบายเออเอาละครับ
บาย
วันนี้เราอยู่ที่ดรีมเวิลด์แล้วนะครับ ข้างหลังอ่ะทุกคนโบกมือบ๊ายบาย
ถ่ายรูปได้ด้วยเปล่า
อันนี้ตากล้องมากันคนนึงฮะถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาหนึ่ง
ตลก
เปิดนะครับ เราเราไปไหนก่อน
สวัสดีครับ เรากำลังจะไปหา
แผนคืออะไร ครับ
เราไปหาอะไรเย็นๆเล่นกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราร้อนมาก
เป็นแบบนี้ปะ อันนี้ปะ
อันนั้นเย็นเกินครับ
เมื่อกี้เราไปเล่นอะไรมาครับ
เอาไปเล่นอะไรมาวะ
ฮะ
จำชื่อไม่ได้
เอาเฮอริเคน
ไม่ใช่เฮอริเคนไม่ใช่เหรอเออคือเฮอริเคนนะ
เฮอริเคน เป็นไง ฮะ
เฮอริเคนก็
ฮะ
เฮอริเคนก็ธรรมดาเบเบ
ชิวๆ เออเจะไม่เบเบ
เออ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร อ่า Sky Coaster เขาเขาความคาดหวังครับ ความคาดหวัง
ก็ไม่ตายก็พอ ไม่หวังเลยมาก
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเออเอาเรื่องอยู่เด้อ เอาเรื่องอยู่เด้อ มันเร็วนะเว้ยอย่างนี้มันเร็วนะโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แต่ใส่ดีไซเนอร์อยู่
เอาไปสิ อร่อย อร่อย เครื่องเล่นเมื่อกี้หน่อยครับ
อะไรนะ
รีวิวเครื่องเล่นเมื่อกี้หน่อย
ความเสี่ยงไม่มีครับ มีแต่ความเวียนหัว
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย รีวิวเมื่อกี้หน่อยครับ เกิดอะไรขึ้น โอเค
ของหล่น
ฮะ
เออของหล่น
เทียบเทียบกันที่สอง
อัน
ไม่อันแรกดิโทษเทียบกันอันแรก
อันแรก อันนี้กว่า อันนี้อันนี้อันนี้เย็นเฉย
อ๋อเหรอ อ๋อเฉยเฉยๆพี่กันว่าไงเอาพี่กันเล่นอันแรกปะไม่เล่น
ได้หมดเลย
อ๋อเหรอ อ๋ออยู่ข้างหลังผมนี่ว่าลืม
ใช่
เป็นไง เทียบกันแรก
มืนอันแรกแย่กว่า อันนี้ อันนี้ดีกว่า
แย่กว่าคือ แย่กว่าคือ
มันแบบไอตอนที่มันลงมาอย่างเงี้ย ๆแล้วมันฟลิปอ่ะ เออมึนอ่ะ
อ๋อ เอาครับ เป็นยังไงบ้างทุกคน
ชิลมาก
ชิวมากยังไง
เวียนหัวอีกแล้วครับ ไม่ไหว
แม่งแม่งหันมาสิหันมา เฮียอ๋อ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 อะไรนะเราเอาอะไร
คือน่ะไม่เป็นไรเลยเหรอเป็นไงทำได้ไงวะ
รีวิวหน่อย ครับ
คือโตมาด้วยอะไรคือแม่แม่แม่ดวงเลี้ยงเลี้ยงให้แม่ดวงให้กินลูกข่างอะตอนตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่เป็นอะไรเลย
ฮะ
เมาไหม
ยังไง
ใช้ได้
ฮะเขาบอกให้ต่อด้วยทอร์นาโดอ่ะ
ก็ไปเลย
เออไปเลย เดี๋ยวเข้าเที่ยง
ไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ต้องกินแล้ว
แค่กินเนี่ยมึงจะอ้วกไอ้เหี้ย
ไปโชว์ความแม่น โชว์ความแม่น เออ เออเออหมดยัง โอเค ไป เออ ไงยังไง เออ เอาหมดเหรอ เอาละครับ เรื่อง Amazing ของวันนี้ก็คือ
อันนั้นมันพริก
คือน้ำแก้วนี้นะครับ บอกบอกทีว่าแก้วเนี้ยราคาเท่าไหร่
ดูราคาดูราคา
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ซูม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 
ให้ให้ผู้ชมทายก่อนนะครับ ผู้ชมทายว่าเท่าไหร่
เอ่อน่าจะสักสิบบาทครับ
เฉลย
พี่ว่ารุ่นพี่ไม่ได้ไปไหนนอกจากพริก
ยี่ห้าค่ะ
โอ้
น้ำแบบ
โอ้ตายนู่นนะครับ ร้านอยู่นู่น เดี๋ยวซูมซูมให้ดูร้าน
ไม่ใช่รุ่นพี่
แล้วคนต่อเยอะด้วยนะ
แล้วคนต่อเยอะมาก
รุ่นหนึ่ง
กำไรก็คือแบบ
ที่มาที่หลัง
เออ โอ้โห
อันนั้นอันนั้นตอนเพิ่งเปิด
ครับ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเป็กมาตีหัวพี่
ฮะ
เดี๋ยวเป๊กมาสิ
เฮ้ยทำไมอ่ะประโยคคุ้ง
อันนี้คือชาปลอมห้าสิบบาท อันนี้คือส้มปลอมหกสิบบาท อันนี้ อันนี้
สวัสดีครับ
สิ่ง อันนี้ของของสิ่ง
เออเอออ่าได้เฮ้ยเตืออันหนึ่งสองอันเอ้ยเมื่อกี้บทเขาพูดอะไรนะ
ฮะ ฮะ อะไรนะ
อันนี้ชาปลอม
สาม สองหนึ่ง action อันนี้ก็พร้อมฉากพร้อม กล้องพร้อมสามสองหนึ่ง action
ครับ
นี่คือชาปลอมราคาห้าสิบบาท นี่คือน้ำส้มปลอมราคาหกสิบบาท
ครบจริงยี่สิบห้าบาท
แล้วครับ ตอนนี้แก๊งหนึ่งของข้าวเห็ดอยู่ในเมืองหิมะ เรากำลังก็เลย ก็เลย
เดินมาเล่นปีหก นี่แกงคนแก่ด้วย
ฮะอะไรนะ
แกงคนแก่
ใครแก่
ทุกคนเลย นี่แก่สุด นี่ลองลงมานี่ เด็กๆ ยังไม่ยี่สิบเลย
ฮะ
ยังไม่ยี่สิบเลยจะยี่สิบแล้วเนี่ยยี่สิบกว่าแล้ว
อันนี้ยี่สิบแล้วเหรอ ยี่สิบแล้ว โอ้
ยังไม่ยี่สิบเลย
อีกอีกกี่เดือน
เดือนเดียว
กันยา เอ้ย
เอ้ยพฤษภา
พฤษภาคมเออ เออ
จำอะไรไม่เคยได้
ทำไมต้องจำได้วะ
ทำไมจำไม่ได้
ทำไมต้องจำได้เหรอ เอาละครับ ตอนนี้เราเพิ่งลง มาจากไวกิ้ง
บ่ไหวแน่
บ่ไหว โอ้ my god อีกอีกรอบได้นะจริงๆอีกรอบได้ อันเนี้ยอันเนี้ยมัน
ได้แต่ว่าแต่แต่ขอพักแป๊บ
ใช่พักเอ้ยอันนี้อะไรนะได้
บ้าง
บ้านผีสิง เรากำลังจะไปหาแก๊งพี่เน็ตนะครับ ไปเล่าประสบการณ์
ไม่รู้หายไปไหนละ
ว่ามัน มันสุดขนาดไหนโหเมื่อกี้แหกปากเลยอะไหนพี่เน็ตอยู่ไหน
หาไม่เจอ
เอ้ยวะ
เดี๋ยวเราหาเน็ตก่อน
โอเคยังไงนะ
ดีแล้วที่มึงไม่ขึ้น
ใช่
ดีแล้วที่มึงไม่ขึ้นอีเน็ต
โอ้โห สุดมาก
ดีแล้วที่มึงไม่ขึ้นทำไมนะ
สุดมาก
มันไม่มีที่คาดตรงตรงเอวหรอ
เออ ใช่ แล้วมันแบบมันมันเหวี่ยงไปเลยอะ
กูลอย กูแบบ
เออ
ทำไมไม่มี
สุดมาก
เหมือนเหมือนเขาเอาเหมือนเอาออกอะแล้วแล้วมันเหลือแค่เหล็กจับ
เออ
แล้วมันแล้วกูก็
ฝึกกำลังแขน
ใช่ใช่ใช่
มึงต้องเห็นกูกูอยู่อย่างงี้กู
ใช่พี่ปาดคือแบบมุดลงไปข้างล่างอะมันสุดมาก มันสุดมาก
รถบัมไหม
บัมไป
ได้
อะไรนะ
เขินกล้องอ่ะ
ฮะ
ก็ต่อไปกองน้ำข้างนอกใช่ปะเราครูอยู่ก็บอกว่าจะออกมาก่อน
เออ เออ
แล้วเราก็เลยออกตามไปใช่ปะเราก็เห็นคนนั่งอยู่ตรงเปียโนใช่ปะแล้วเราก็บอกเออครูอยู่มาแล้ว เดินไปหาครูอยู่ใช่ปะปรากฏว่าไม่มีใครเว้ยแล้วครูอยู่ก็เดินมาจากด้านหลัง
คนที่ไม่เข้าเลย
แล้วเรื่องก็จบอย่างนั้นไม่มีใครกล่าวถึงสิ่งนี้อีกเลย
โอ้ my god
เออ
ท้ายอ่ะแค่ครับโอ้มันจะ
ไม่เคยเจอเลยเหรอ อยู่ปัญญาประทีปตั้งหลายปี
ไม่เคย ไม่เคย
หัวมันพุ่งลงมาปะ
เออใช่หัวมันพุ่งลงมา
คือที่ที่ผมรู้คือมันน่ากลัวมาก ผมกลัวมาก
จริงเหรอ
จริง
โอ้ยเหงื่อออกเลยอ่ะ
เออมันก็กลัวเจ้ฮะ
อยู่หน้าสุดด้วย
อีฝั่งกากอยู่ปัญญาประทีปไม่
กดตุ๊กแก
มันแล้วให้ผมเดินหน้า
ใครกรี๊ดอยู่เลยที่แบบปุ๊บ
มันน่า มันเสียงมันน่ากลัวแบบปัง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 
ฮะ ใช่เสียงน่ากลัวด้วย
เออแล้วมันแบบยืนสั่นไงไอ้เหี้ย
ใช่
ไอคอเหี่ยวกันหมดแล้ว
ฮะ
ร้อนร้อนรู้เลยว่าไปแต่ว่านี่มันมาก
ก่อนก่อนนะพี่แทนเนี่ย
เมื่อกี้ใครเข้า เมื่อกี้ใครเข้า
เดินกันนานมากเดิน
คือยืนกันอยู่ไม่ยอมไปแล้วมันก็ให้พี่ไปคนแรกอะแล้วก็แบบไม่สนุกว่าพี่ไปมาแล้วอะพี่รู้ว่า
ถ้าเราพี่จ่ายเหรอ พี่จ่ายเพิ่มเหรอ
ตั้งแต่เพื่อนได้ไปกับเอิร์ธ
นะครับ เราเพิ่งอ๋อ
ย้อนแสง
ย้อนแสง เราเพิ่งอ่าด้านนี้ เราเพิ่งออกจากไวกิ้งมา
ไม่ใช่ไวกิ้ง
เอ้ย อะไรวะ
ทอร์นาโด
เออฮาโดเป็นไงรีวิวหน่อย
very good
รีวิวกูดเป็นไงครับชอบไหมขออีกสักรอบ ขออีกสักรอบ ใช่แล้วต่อสองอยู่นี่ อันนี้นะครับ รอบสองมาก็จะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอุ๊ยแบตโอเค จบแล้ว <coughs> นะครับ ยังไง
คุ้มค่า
ว่าไง ฮะ
ได้ลองทั้งสองด้านคุ้มค่า
อ่ะ ใช่อยู่ไหน
โอ้โห
ฮะ
คุ้มค่าคุ้มค่า
ใช่ประทับใจ
ปวดท้องแล้วอ่ะ
สุดยอด
เออเมื่อ
กระชากวิญญาณ
กระชากวิญญาณใช่ถูกต้อง
จริง รู้สึกเหมือนวิญญาณมันจะแบบออกมาเป็นก้อนเลย
ไม่อยากออกมาจากพุง
ออกมาเป็นก้อนจากปาก
เรา ไปหาคนอื่นกันเถอะเอาเข้าที่เหลือ
เออ
ดูลายพี่ปั๊มฝั่งนี้เขาบอกว่าอยู่ไหน
อยู่ไหนไม่รู้ เหรอ โอเคครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
ชุ่มชัวร์
อ่า <laughs> อันนี้เราอยู่ที่เครื่องเล่นชื่อ
ชื่อ
ชื่ออะไร
อะไรไม่รู้ อะไร Circle Splash
แกรนด์แคนยอน
ถูกต้องแกรนด์แคนยอน
แกรนด์แคนยอนสไปสแปนนะพี่
นะครับ
แกรนด์แคนยอนเหรอวะ
โอเค นี่เราอยู่เหนือแกรนด์แคนยอนแล้วนะครับ เปียกมากเลย แกรนด์แคนยอนประเทศไหนมีน้ำวะ โอ้ ครับ
ประเทศไทยเนี่ยแหละแกรนด์แคนยอนประเทศไทยเนี่ย
น่าเชื่อกูเหรอเนี่ย
นั่นของเรา
ครับ โอ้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 เสียวร่วงว่ะเสียวโทรศัพท์ร่วงว่ะ
ไม่ถึงแบบล่องแกะ
ไอ้ท่านเก็บเดี๋ยวนี้
เออ
มันจะมีตรงที่เป็นม่านน้ำ
ฮะ จริงเหรอ
เดี๋ยวเปียก
เจ็บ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 
ฮะเปียกเปียกได้ อันนี้กันน้ำ
นี่กล้องกันน้ำไม่ใช่ไอโฟน
แต่ร่วงเก็บไม่ได้นะ
ฮะใช่แต่ร่วงเก็บไม่ได้นะครับ
เออแต่ล่วงเก็บไม่ได้
ฉันน่าจะจับด้วย จับด้วยความแน่นโอ้ยเปียกเลยนะครับอ่ะต่อไปนี่ข้างหน้านี่คือ
เออ
ยังไม่
เหรอโอ้โอ้
เปียกไปเลยไงเปียกไปเลย
เนี่ยเปียกเลยไหนใครบอกเปียกไปเลย โอ๊ย
โอ้โอ้ยรองเท้าโอ้
โอ๊ยรองเท้าเออแต่เมื่อกี้คือแบบเอ้ยอะไรมาเนี่ย
อ๋อ
ให้กวางฉี่เอาเอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โห
อ๋ออ๋อ
มันเป็นคนฉี่วะ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้ยนี่เปียกไปเลย เปียกไปเลย
อะไรเนี่ย
โอ้ยโดนสิ
ขยันฉี่กันยังเลย
โอ้ยฉี่เยอะโอ้โหเทน้ำ
เทน้ำเทท่า
โอ้โห
นี่ไงหมดแล้วใช่ไหม
โอ้โห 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 อ่ะ อันนี้เราเพิ่งออกมาจากนะครับโห Super Splash ดูสภาพเปียก
กล้องยังมือกล้องยังมัว
ฮะ เออกล้องยังมัว
กล้องยังมัวอยู่
เซ็ตไม่ได้เลย ฮะ
กล้องยังมัว
อืม ใช่ โอเค หายละ โอเค จะไปไหนต่อไปปั่นตัวให้แห้งใช่ไหม
จะไปเล่นด็อกเตอร์ใช่ไหม
ไหนบอกจะไปแล้วแรก
อะไรนะ
อะไรนะ ไปทำตัวให้แห้งเหรอ
ถ้าตัวแห้งต้องอันเนี้ยไม่ก็รถไฟเหาะอะ
อ่าใช่
ลัตเตอร์ไม่แห้งหรอก
ไม่ไปเนี่ยสกายอะสกายที่มันขาลอยอะ
สกายโคสเตอร์.